เดี๋ยวเราไปต่อกันกับเมนู signature ที่มาแล้วก็ต้องสั่งเช่นเดียวกันแล้วมินรู้สึกว่าหาทานยากมากกับยำส้มโอค่ะยำส้มโอก็ทานยากในนี้เนี่ยจะมีตัวกุ้งมีไก่ฉีกนะคะแล้วก็มีส้มโออย่างนี้เลย คุณผู้ชมบอกว่าทานได้แล้ว <laughs> เริ่ม ส้มโอมันจะมีความเป็นน้ำเป็นจุยซี่ออกมาของส้มโอเนาะแล้วพอตัวไก่ฉีกมันเข้าไปมันแบบผสมผสานกันได้ดีมากแล้วก็อีกแล้วที่แบบว่ากลมกล่อมความน้ำพริกเผาเฮ้ยอร่อยมากอะ ต้มยำกุ้งน้ำใสใส่ใบกะเพรานะคะในน้ำใสแบบนี้เลยหู ชิมน้ำซุปนะคะ อันนี้มีรสจัดขึ้นมาหน่อยแต่เชื่อเลยว่าทุกคนทานได้เป็น clear broth เป็น clear soup ที่ที่อร่อยมากค่ะชาวต่างชาติก็ทานได้ค่ะแกงเผ็ดเป็ดย่างหาทานยากมากเช่นเดียวกันเป็นต้นตำรับชาววังแกงโบราณเช่นเดียวกันทุกคนเพราะว่าเราเราไม่ค่อยเห็นที่ไหนขายเลยแล้วก็มินว่าทำยากด้วยอันนี้คือฟักทองนะคะที่เขาแกะสลักมาอย่างสวยงามอาหารไทยดั้งเดิมต้นตำรับชาววังเนี่ยจะต้องมีการแกะสลักผักเพื่อสร้างความสวยงามสร้างสีสันเพราะสมัยก่อนเนี่ยรู้เลยว่าห้องเครื่องเนี่ยหรือว่าที่ที่เขาต้องเสิร์ฟเครื่องเสวยเนี่ยเขาก็ต้องมีการแบบแกะสลักให้แบบท่านเจ้าขุนมูลนายได้แบบว่า enjoy ในการทำกับน้ำพริกทานกับพวกอาหารต่างๆนะคะทานเสร็จปุ๊บเราเอาฟักทองมาทำอะไรต่อคะ ถูกต้อง <laughs> มีเคยเรียนแกะสลักตอนตอนอยู่โรงเรียนอ่ะมียังทำไม่ได้เลยแก เนื้อเป็ดไม่เหนียวเลย มีทั้งใบโหระพามะเขือพวงสับปะรดองุ่นนะคะมีความผลไม้เบาๆแล้วมันก็เลยไม่เหมือนใครที่ไหนเลยอยากให้ทุกคนมาลองกันตรงนี้แกงเผ็ดเป็ดย่างค่ะ
Food Diary กินกับแอร์มิ้นโนค่ะ